สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่วงออเคสตราเทศบาลนครยะลา ซึ่งได้มีการก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2549 นะครับณวันนี้ก็ถือว่า เป็นปีที่ 14 ที่เรามีการจัดการแสดง ผมเข้าใจว่าทุกเดือนทุกปีในช่วงของเดือนธันวาคม พี่น้องชาวยะลาหรือคนที่ติดตามวงออเคสตราเทศบาลนครยะลา ก็คงจะคิดถึงว่าเมื่อไหร่วง YMO ของเราจะได้มีการเปิดการแสดง จนกระทั่งวันนี้ในวันที่ 3 ธันวาคม เราก็มีการแสดงออนไลน์ โดยผ่านช่องต่างๆ ไม่ว่าทาง Facebook นะครับของทางเทศบาลนครยะลา ทางแฟนเพจของทางวงออเคสตราเอง หรือแม้กระทั่ง YouTube หรือในสื่อโซเชียลต่างๆ เช่นเดียวกัน ผมหวังไว้ว่าการแสดงในวันนี้วันที่ 3 ธันวา ในรูปแบบใหม่ ก็อยากเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเผยแพร่ผลงานของลูกหลานของพวกเราต่อไปครับ ขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ สวัสดี